สวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ สำหรับเช้านี้นะครับ ก็หลังจากที่ฉีด ฮอร์โมนอาหารทางใบ แล้วก็มาสังเกตดูใบ แล้วก็ยากำจัดเพลี้ยแมลง เชื้อราด้วยนะครับ ก็มาดูตอนเช้าๆมีน้ำค้างนะครับยังมีน้ำค้างใบอยู่ครับ อากาศจะเริ่มเย็นลงนิดนึงนะครับ ใบที่ฉีดก็ถือว่าโอเคอยู่ในช่วงใบนี้นะครับ ถ้ามันใบ ถ้าเป็นสายชีวภาพนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรรดน้ำธรรมดานะครับ อาจจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีให้เขาอีกสักรอบหนึ่งเป็นรอบสุดท้าย แล้วก็รดน้ำนะครับ ก็ทางใบก็สายชีวภาพไม่คือไม่ชอบฉีดอยู่แล้ว ถ้าอย่างนี้ก็ไม่จำเป็นต้องฉีดครับ เพราะว่าใบใหญ่ใบเขียวอยู่แล้วนะครับ รอให้มันแก่จัดสังเคราะห์แสงได้ เดี๋ยวมันก็เขียวเองนะครับ นั่นคือสายชีวภาพ แต่ถ้าเป็นสายที่ผสมผสานทั้งสาย อินทรีย์ทั้งสายเคมีนะครับ ก็สามารถที่จะปุ๋ยน้ำใบขนาดนี้เป็นปุ๋ยน้ำนะครับ จะเหมาะ ครับ <coughs> พอพูดถึงในเรื่องของปุ๋ยน้ำนะครับ เดี๋ยวผมขยับมาตรงโล่งๆนะครับ มาอยู่กับพัน กบ กบนะครับ เป็นกบ สุวรรณหรือกบพิกุลเอ่ยต้นนี้ฉลากหลุดออกไปแล้ว กบสุวรรณนะครับ เป็นกบสุวรรณฉลากยังเป็นกบสุวรรณ <coughs> ใบก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ รับการเค็มปุ๋ยไปรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนของการ ผสมยานะครับ ในส่วนของการผสมยาจะแนะนำในคลิปนี้พอพอพอคร่าวๆพอเป็นแนวนะครับ ในเรื่องของการฉีดเราจะฉีดไม่ว่าจะเป็น ยาเพลี้ยยาแมลง ยาเชื้อราหรือปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ดหรือสาหร่ายอะมิโนอะโทนิกแคลเซียมโบรอนนู่นนี่นั่นทั้งหลายทั้งมวลนะครับมีขั้นตอนมีข้อควรระวังอยู่พอสมควรนะครับ เริ่มตั้งแต่ระดับน้ำก็แล้วกันนะครับน้ำน้ำเราลองวัดค่าน้ำดูไปก่อนนะครับทำไมจึงวัดนะครับถ้าน้ำมันมีความเป็นกรดมีความเป็นด่างนะครับยาที่เราฉีดนั้นนะครับจะเห็นผลน้อยมีประสิทธิภาพน้อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้ำเป็นถ้าน้ำเป็นกรดนะครับก็คือมีค่าอยู่ที่สี่นะครับหรือ สี่จุดห้า นะครับไม่ถึงห้าก็ใช้ฮิวมิกฟูวิกนะครับผสมลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรก่อนนะครับเป็นการปรับค่า พี เอช ของน้ำจะทำให้สารที่เราผสมลงไปนั้นมีประสิทธิภาพอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้ากรณีที่ ที่น้ำเป็นด่างล่ะ ถ้าน้ำเป็นด่างเนี่ยคือมีค่า พี เอช ตั้งเจ็ดตั้งแปดขึ้นไปเนี่ยนี่คือควรระวังเพราะว่าบางอย่างนะครับมันมัน ผสมฉีดไม่ได้เลยนะครับโดยเฉพาะสารโดยเฉพาะที่เป็นปุ๋ยน้ำนะครับปุ๋ยน้ำที่มีค่า พี เอช บางบางบริษัทบางยี่ห้อก็มีค่า พี เอช ตั้งเจ็ดตั้งแปดอย่างนี้เป็นต้นถ้ามีความเป็นด่างเนี่ยนะครับมันก็จะทำทำปฏิกิริยา ยิ่งเราผสมกับ อาหารรองเสริมนะครับเขาเรียกว่าธาตุอลูมิเนียมไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็กธาตุทองแดงธาตุซิงค์สังกะสีนะครับหรือแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันถ้าผสมลงไปเนี่ยมันจะเป็นวุ้นนะครับมันจะเป็นวุ้นมันจะตกตะกอนนะครับพอฉีดไปแล้วใบทุเรียนพวกใบดาบใบหางปลาทูไหม้เลยไหม้เลยนะครับนั่นคือข้อควรระวังเพราะฉะนั้น ส่วนในเรื่องของน้ำที่มีความเป็นด่างนะครับเราก็ อาจจะปรับด้วยวิธีถ้าเป็นชาวบ้านไม่มีอะไรจะปรับนะครับจริงๆมันมีสารปรับสภาพน้ำอยู่นะครับมีตามร้าน ขายยาทางการเกษตรทั่วๆไปนะครับถ้าหาซื้อไม่ได้ง่ายที่สุดในครัวเรือนก็คือ เอาน้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูใส่สักหนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะละลายกับน้ำยี่สิบลิตรก็สามารถที่จะปรับ ความเป็นด่างของน้ำมาเป็นค่ากลางได้แต่ใส่เยอะไม่ได้นะครับมันคือมันออกเปรี้ยวเนาะ มันออกเปรี้ยวนะครับถ้าเปรี้ยวมากนะครับถ้าเปรี้ยวมากมันก็จะ ทำให้ใบหรือยอดทุเรียนนั้นนะครับก็จะเสียหายได้อย่างนี้เป็นต้นแต่ใส่จำนวนน้อยๆ แล้วเจือจางด้วยน้ำปริมาณเยอะๆก็ไม่มีผลนะครับไม่มีผลนะครับไม่มีผลนั่นคือวิธีการง่ายๆนะครับหรืออาจจะเป็นมะนาวนะครับบีบใส่สักลูกนึงหนึ่งช้อนโต๊ะอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพื่อปรับค่า พี เอช ที่มีความเป็นด่างให้มาเป็นค่ากลางนะครับนี่คือง่ายที่สุดในเรื่องของการปรับค่า พี เอช ของของของน้ำนะครับ ถัดไปในเรื่องของการผสมนะครับห้ามผสมปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเกล็ดก็ดีไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยน้ำก็ดีห้ามผสมกับ อาหารรองเสริมโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าที่ที่ปุ๋ยบางยี่ห้ออย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับมีค่า พี เอช สูงแล้วก็ มีความเป็นกรดเป็นด่างในตัวนะครับแล้วก็มีมีประจุบวกนะครับเพราะประจุบวกจะไปผสมกับในเรื่องของธาตุอลูมิเนียมนะครับหรือเป็นโลหะหนักนะครับมันจะทำเป็นกิริยาตกตะกอนนะครับอันนี้ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับพอถัดไปนะครับในเรื่องของการ การผสมยาฆ่าแมลงนะครับในเรื่องของยาฆ่าแมลงถ้าลงท้ายด้วย อี ซี ก็ให้ระวังที่เป็นมีส่วนประกอบของน้ำมันนะครับก็ไม่ควรใส่สารจับใบเนื่องจากว่ามันมีน้ำมันอยู่แล้วอยู่ในตัวถ้าใส่ไปก็ยิ่งเสริมแรงนะครับทำให้ใบไหม้ทำให้มีความร้อนทำให้ใบทุเรียนนั้นลวกได้แต่ถ้าเป็นใบแก่ใบเพลงเนี้ยไม่ไม่มีปัญหานะครับเท่าที่เคยฉีดแต่ถ้าเป็นยอดอ่อนยอดใบดาบนะครับใบจะมีปัญหาถ้าเป็นใบเงี้ยฉีดได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเป็นใบหางหางปลาทูหรือใบดาบเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยานะครับออกใบดำนะครับใบไหม้ถ้ามันโดนเยอะๆนะครับโดนเต็มๆก็ถึงกับ ร่วงนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในเรื่องของการผสม ส่วนส่วนส่วนวิธีการผสมก็มีเทคนิคอยู่นิดนึงนะครับ ส่วนที่ วิธีการผสมกรณีที่ท่านใดใส่ หลายๆอย่างรวมกันนะครับ คลิปก่อนนะครับที่ข้อควรระวังก็คือในเรื่องของ ยาเชื้อราก็ไม่ควรที่จะผสมกับ ในเรื่องของยาฆ่าแมลงนะครับขอให้ให้ ขอให้แยกฉีดนะครับผสมได้ไหมผสมได้แต่ว่า มันลดประสิทธิภาพของยาเชื้อราลงนะครับ และบางครั้ง พวกใบดาบก็ถึงกับออกสีคล้ำเลยนะครับใบดาบหางปลาทูนะครับมันจะสีคล้ำ เนื่องจากว่ายาฆ่าแมลงนะครับ บางยี่ห้อมาลงท้ายด้วย อี ซี นะครับแล้วผนวกกับยาลามันก็มีน้ำมันเคลือบอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันมีความร้อนอยู่ในตัวเพราะว่าความร้อนเนี่ยยากำจัดเชื้อราส่วนมากก็จะมีส่วนส่วนผสมของกำมะถันนะครับเพื่อที่จะคือไปไล่ความชื้นออกจากลำต้นนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งส่วนประกอบต่างๆเนี่ยเขียนข้างฉลากมันไม่มีนะครับไม่มีไม่มี คำแนะนำนะครับว่าห้ามผสม ตัวนั้นตัวนี้เขาไม่มีเขียนไว้นะครับเราต้องอาศัยประสบการณ์แล้วก็อาศัยศึกษาเรียนรู้เอานะครับ ก็ให้ให้ให้แยกฉีดดีที่สุดนะครับ ส่วนลำดับของการผสมนะครับลำดับของการผสมให้ผสมในเรื่องของที่ความเป็นอ่อนๆก่อนเช่นจะมีฮิวมิกผงก็ใส่ฮิวมิกก่อนหรือเป็นน้ำก็ใส่ฮิวมิกแล้วก็คนใส่น้ำมากๆนะครับนั่นคือเทคนิคใส่น้ำมากๆสมมติว่ามี ฉีด ยี่สิบลิตรก็ใส่น้ำให้เต็มยี่สิบลิตรเลยนะครับเพื่ออะไรเพื่อเจือจางเพื่อไม่ให้สารเคมีกรณีที่เราผสมหลายอย่างรวมกันเพื่อลด ความเป็นกรดเป็นด่างที่ทำปฏิกิริยาต่อกันที่สารเคมีทำปฏิกิริยาต่อกันนะครับก็ใส่น้ำให้เต็มเลยนะครับและหลังจากนั้นก็เรียงลำดับเรียงลำดับความเป็นผงก่อนนะครับที่มันละลายยากของผมใช้ฮิวมิกที่เป็นผงผมก็ผสมฮิวมิกก่อนแต่บังเอิญใส่น้ำยี่สิบลิตรพอคนแล้วมันก็ไม่ค่อยละลายนะครับก็ใช้วิธีการง่ายๆก็คือผสมข้างนอกเทน้ำใส่ข้างนอกก่อนนะครับ ใส่ขันหรือใส่ภาชนะก่อนคนให้ ละลายแน่ใจจน ละลายแล้วค่อยเทลงไปในถังฉีดนะครับนั่นคือวิธีการ เทคนิคบางทีมันอาจจะไปอุดนะครับไปเกาะตรงข้างถัง นะครับเพราะว่ามันลอยน้ำนะครับที่ ยาหรือสารเคมีที่เป็นผงนะครับมันมักจะลอยน้ำแล้วก็ไปเกาะข้างถังบางบริษัทบางยี่ห้อนะครับอาจจะความละเอียดไม่พอนะครับมันก็จะละลายยากมันก็จะไปอุดที่หัวฉีดอย่างนี้เป็นต้นก็จะมีปัญหาสำหรับผงเขาจึงให้ผสมชนิดผงลงก่อนนะครับถ้ามีชนิดเม็ดก็ผสมเม็ดก่อนอย่างนี้เป็นต้นหรือมีเกล็ดก็ตามด้วยเกล็ดนะครับ ถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของสาหร่ายอะมิโนนะครับสาหร่ายอะมิโนผสมเป็นลำดับที่สองนะครับลำดับที่สามก็จะเป็นในเรื่องของ สารอาหารรองเสริม เช่นแคลเซียมโบรอนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ที่เป็นคีเลตที่เป็นน้ำนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ในเรื่องของลำดับของการใส่นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ใส่ในเรื่องของอาหารรองเสริม ก็ อาจจะใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเกล็ดก็ใส่ลำดับที่สามที่สี่นะครับ และท้ายสุดนะครับ ก็ให้ใส่สารจับใบถ้าจะใช้นะครับ ถ้าจะใช้ถ้ามีความจำเป็นเช่นฝนตกนะครับ หรือมันมีน้ำค้างลงอย่างเงี้ยจำเป็นก็ต้องใส่สารจับใบสักหนึ่งซีซีนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตร แต่เอายี่ห้อที่ มีประสิทธิภาพที่ดีหน่อยนะครับ แล้วก็มีความเป็นมีความเป็นกรด มีความเป็นด่างน้อยลงนะครับ ผมเข้าไปดูฉลากบางฉลากเขาก็ไม่บอกนะครับ เรื่องปุ๋ยก็เหมือนกัน เขาไม่ได้บอกค่า พี เอช ต้องเข้าไปศึกษาใน Google ก็ดี Shopee ก็ดี Lazada ก็ดี ต้องเข้าไปดูลึกๆว่า บางบริษัทเขาก็เขียนบอกค่า พี เอช ไว้ด้วยนะครับ บอกค่า พี เอช ว่ายาตัวนี้มีค่า พี เอช เท่าไหร่ แล้วปุ๋ยมีค่า พี เอช เท่าไหร่เขาจะบอกไว้นะครับ สาเหตุที่เขาบอกมันมันมีผลต่อการใช้กับน้ำนะครับ หรือมีผลต่อการผสมยาสองอย่าง เช่นค่า พี เอช มีค่า พี เอช สูงก็แสดงว่ามีความเป็นด่าง ความเป็นด่างก็ไม่สามารถที่จะใช้กับอาหารรองเสริมได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันจะมีเทคนิคในเรื่องของทางหลักวิชาการนะครับ ก็ต้องศึกษาค่อยๆค่อยๆศึกษาเอานะครับ แล้วก็เขียนจดโน้ตไว้นะครับ ผมก็เขียนจดโน้ตหมด หนังสือไปสองเล่มแล้วนะครับ จดโน้ตอันไหนที่ เรามี เรามีประสบการณ์นะครับ ฉีดไปแล้วมีปัญหาแล้วก็มาวิเคราะห์ แล้วก็ไปศึกษาแล้วก็มาเขียนอธิบายหมายเหตุไว้ว่าตัวนี้กับตัวนี้มันผสมกันไม่ได้ ตัวนี้ตัวนี้ผสมกันได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ ก็ค่อยศึกษาแล้วก็ดู YouTube เยอะๆ ดูเข้าดูกรมวิชาการบ่อยๆ อย่างนี้เป็นต้นก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้เรามีประสบการณ์ ก็ไม่มีใครเก่งนะครับ แต่เพียงแต่ว่าใครจะเป็นคนที่เรียนรู้มากที่สุดเท่านั้นเองนะครับ เพราะโลกใบนี้นะครับสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะครับ ส่วนที่ลองผิดลองถูก เพราะครั้งต่อไปถ้าเราได้จดได้โน้ตนะครับ เราไม่ลืมเราก็สามารถที่จะไม่เกิดอีกนะครับ สิ่งที่ทำแล้วมันล้มเหลว สิ่งที่ทำแล้วมันมันผิดพลาดนะครับทำแล้วมันไม่ดีนะครับ ก็เพียงครั้งเดียวนะครับ ตลอดชีวิตเลย เราก็สามารถที่จะมีใช้เทคนิคเหล่านี้สั่งสมประสบการณ์ จนสามารถเป็นเซียนได้ เป็นคนที่ สามารถที่จะแนะนำคนอื่นได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อย่างใบพวกนี้ก็ถือว่าเขียวดีนะครับ เขียวดีมาก ในเรื่องของผสมยาต่างๆ ก็มีประมาณเท่านี้ แล้วก็ไปดูในคลิปเดิมของผมที่ผมเคยทำเคยผิดพลาดนะครับ ก็ผมก็ทำคลิปบอกทุกรายละเอียดนะครับ ก็ดีอีกอย่างหนึ่ง บางทีผมย้อนดูคลิปของตัวเองก็บางครั้งเวลาเราเขียนเราจดเราโน้ตมันหายนะครับ บางทีก็ขี้เกียจเปิดอ่านอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะมันสองเล่มสามเล่มจะเข้าเล่มสามแล้วนะครับ ในแต่ละเล่มก็ตั้งห้าสิบ ห้าสิบแผ่นนะครับห้าสิบแผ่นก็ร้อยหน้า นะครับ ซื้อสมุดเขาเรียกว่าสมุดเบอร์สองนะครับ หมดไปสามเล่มแล้ว บางทีก็เปิดไม่รู้อยู่เล่มไหน เพราะนานๆสองปีสามปีก็ต้องอาศัย YouTube บางทีนะครับ เพราะ YouTube นี่ดูได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าเราว่างเราก็ดูได้ตลอดเวลา มันก็เหมือนกับเป็น เป็นเป็นเป็นสารานุกรมชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็ขอฝากนะครับ ในเรื่องยาแมลงต่างๆ แล้วก็ยาเพลี้ยยาแมลงยาหนอนต่างๆ ไปเข้าดูได้เลยนะครับ ผมเข้าอบรมแล้วก็ถือว่าได้องค์ความรู้ระดับหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็สามารถที่จะแนะนำนะครับ ในกรณีเรื่องหนอนแมลงเพลี้ยนะครับ ถ้าใครยังยังยังควบคุมไม่ได้ หรือกรณี แมลงหนอนดื้อยาให้เข้าไปดูคลิปผมนะครับ รับรอง ผมรับรองนะครับ พวกสภาพปัญหาการดื้อยาก็ดีการเอาหนอนเอาแมลงเอาเพลี้ยไม่อยู่เนี่ยหายแน่นอนนะครับ ยกเว้นเราไม่ฉีดนะครับ มียาดีๆทั้งนั้นเลยที่ผมแขวนไว้นะครับ มีตัวอย่างมีขวดให้ดูพร้อมนะครับ ฝากสมาชิกเข้าไปดูนะครับ มีอยู่สองคลิปนะครับ ในเรื่องของยา ที่ผมแนะนำประเภทของยาที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการไขว้กลุ่มนะครับ ว่ากลุ่มไหนสลับกับกลุ่มไหน แล้วก็ยาแต่ละประเภทออกฤทธิ์แบบไหนแบบไหนมีหมดนะครับ ละเอียดยิบเลยนะครับ ก็ก็ฝากดูกรณีที่เพื่อนสมาชิกยังยังห่วงวิตกกังวลในเรื่องของยา ยาหรือกลัวว่ายาไม่ดีกลัวใช้ไปแล้ว ดื้อยาผมมีแนะนำหมด อย่างนี้ผมก็รับได้นะครับนี่ใบหนึ่งกินหน่อยเดียวนี่แค่นี้นะครับผมก็ไม่ฉีดบ่อยนะครับ บางทีฉีดมากนะครับ ใบมันก็จะเสียนะครับ เพราะว่าบางทีผมผสมนี้ผมผสมหลายอย่างนะครับ ผสมหลายอย่าง ก็ถ้า ผสมหลายอย่างบางทีก็มีออกฤทธิ์แรงบางอย่างก็ทำให้ลดประสิทธิภาพลงนะครับ เช่นกรณียาเพลี้ยไฟลายแดงนะครับ ถ้าผสมกับยาลายาลาก็ลดประสิทธิภาพลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนมากผมก็อาทิตย์นะครับ อย่างบ่อยที่สุดก็อาทิตย์ละครั้งนะครับ แต่ผมมีตารางนะครับ ว่าอาทิตย์ไหนควรฉีดอะไร แล้วก็ดูอาการทุเรียน ดูอาการว่าเขาขาดธาตุอะไรนะครับ เราควรเติมเสริมอะไรให้เขาอย่างนี้เป็นต้นก็ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกัน เดี๋ยวผมมีอะไรต่างๆ ทั้งข้อดีทั้งข้อ ที่ผิดพลาดผมก็จะแชร์ลงฝากให้กับเพื่อนสมาชิกผ่านใน YouTube ทุกครั้งไปก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้าติดตามมาด้วยดีเสมอมาสำหรับคลิปนี้ สิบห้า นาทีขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ